ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เรามาถึงวันเสาร์ และบทอ่านที่หนึ่งนั้นก็ต่อจากเมื่อวานนี้ เราเห็นประกาศกเอลียาไปพบกับเอลิชา ขณะที่เขากำลังใช้วัวหลายตัวไถนา ประกาศกเอลียาจึงถอดเสื้อยาวออก และสวมให้เอลิชา เพื่อเป็นการประกาศ ว่า ท่านจะเป็นประกาศกแทนตัวเอง เอลิชาจึงละทิ้งวัว และเดินตามท่านเอลียาไป การถ่ายทอดอำนาจ ก็สำเร็จตามพระประสงค์ของพระเป็นเจ้า ทีนี้เราจึงเห็นในพระคัมภีร์เก่าเนี่ยการถ่ายทอดอำนาจนี้ก็จะมีพิธีกรรมอยู่นิดหน่อย แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า พระเป็นเจ้าเป็นผู้ที่กำหนด ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าบอกให้คริสตชนเป็นคนใจซื่อ ไม่ให้เขามีใจคดเคี้ยว เพื่อหลอกลวงกัน พระเยซูเจ้าไม่ต้องการให้เราใช้คำสาบาน เพื่อจะได้ยืนยันโน่นยืนยันนี่ แต่ในใจของเขานั้น คดเคี้ยวคิดต่าง ไม่ตรงกับที่ปากพูด อันนี้เป็นบาปสอง สองประการ ประการที่หนึ่งก็คือหลอกลวงคนอื่น ประการที่สองคือหลอกลวงตนเอง ในสมัยก่อน ในหลายประเทศ เป็นต้นในยุโรปเนี่ย บรรดาเด็กๆออกจากโรงเรียนแล้ว พ่อแม่ไม่ได้มารับ ฉะนั้นรถที่ผ่านไปมา ก็จะเห็นมีเด็ก โบกรถเพื่อขอโดยสารกลับบ้านด้วย แต่หลายครั้งก็พบคนใจไม่ซื่อ เขาทำเป็นว่ารถเขาจะเลี้ยวเพื่อหลอกเด็กว่าเขาไม่ได้ไปตรงนั้นหรอก แต่ที่แท้ เขาก็ไปทางตรง เด็ก หลายคนจะสวดขอพระเป็นเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้าทำไมผู้ใหญ่เขาถึงใจคดอย่างนี้ ทำไมเขาจึงแสร้งทำ ว่าเขาไม่ได้ไปในทางทางของเรา ถ้าไม่อยากรับก็บอกตรงๆ อย่าหลอกเด็กเลยจะดีกว่า ใช่ บางทีพวกเรา จะต้องมาพิจารณาตนเอง ว่าหลายครั้งเราปฏิเสธที่จะรับใช้คนอื่น เพราะ เราไม่ต้องการที่จะทำ แล้วก็หาข้อแก้ตัวโน่นแก้แก้ตัวนี่ ซึ่งไม่ตรงกับความความเป็นจริง ก็ขอพระเป็นเจ้าโปรดให้ใจของเรานั้นซื่อตรง ที่ซื่อตรงนั่นก็เพราะว่า เพื่อจะให้พระเยซูเจ้ามาหาเรา แบบที่พระองค์เดินสบายไม่ใช่รถเลี้ยว ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์